ตอนตั้งครรภ์นะคะก็มีความกังวลหลายอย่างค่ะเพราะว่าเป็นท้องแรกนอกจากแบบต้องเตรียมพร้อมทางสภาพจิตใจอะร่างกายเราก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยความที่เราแพ้ท้องหนักอะค่ะเราก็ไม่ค่อยได้แบบบำรุงดูแลมันก็จะมีแบบผิวแห้งค่ะแล้วก็เห็นภาพคุณแม่ที่ท้องแตกลายอะเราก็ยิ่งกังวลใหญ่เลยว่าแบบท้องเราที่ใหญ่ขึ้นทุกวันอะมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าจนได้ลองตัว Belly Butter ค่ะของ Burt's Bees นะคะช่วยเกี่ยวกับท้องลายนะคะแต่ว่าคุณแม่ก็คือมีปัญหาผิวแห้งกร้านด้วยเราก็จะใช้ตัวนี้นอกจากจะช่วยท้องลายแล้วก็จะช่วยเรื่องของผิวแห้งก็จะนำมาทาข้อศอกหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่เราใช้คำว่าเราทึ่งจริงๆสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำสำหรับคุณแม่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Leg and Foot Cream นะคะตัวนี้จะมีคุณสมบัติช่วยในการนวดทำให้ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ไม่เป็นตะคริวที่ใช้เป็นประจำขาดไม่ได้เลยก็จะมีเป็นครีมอาบน้ำค่ะแล้วก็มีเป็นครีมทาผิวแล้วก็ด้วยวัยนี้ที่น้องแบบเริ่มโตกิจกรรมเยอะแล้วนะคะก็จะมีตัวหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยที่เป็นตลับสีเขียวค่ะ
ใช่ Rescue Ointment ครับ
ค่ะเพราะว่าเวลาเราเดินทางไปไหนทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นแมลงเป็นยุงกัดหรือว่าเป็นแผลฟกช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ตัวนี้ได้ตลอดเราก็คือลองมาหลายตัวเหมือนกันค่ะแต่ก็คือจะมาจบที่ตัวนี้เพราะว่าอย่างเช่นยุงกัดน้องคืนนี้ทาทิ้งไว้ตอนเช้ามาก็คือไม่เหลือรอยเลยค่ะ
ส่วนในผลิตภัณฑ์ของลูกนะครับ เรามี Multi Purpose Ointment นะครับ ซึ่งก็เอาไว้ทาให้ความชุ่มชื่น แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ Rescue Ointment อ่ะ must ติดบ้านเลยครับ ทุกบ้านเนี่ยควรจะมีแนะนำเลยฮะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
เป็น
ชื่ออะไรนะคะคุณพ่อ
Nourishing Lotion สูตร Calming ครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือลูกเราเวลาอาบน้ำเสร็จนะครับ เราใช้ทาให้ความชุ่มชื่นกับผิวน้องนะครับ มีเรื่องของกลิ่นที่ดีมากเลย ชอบดมชอบหอมลูกเนี่ยบางทีกลิ่นเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้ลูก calming นะครับพ่อแม่ด้วยนี่แหละครับครับ
รีแลกซ์ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย Product ของเด็กในตลาดมีเยอะมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแต่งกลิ่นสารเคมี ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เด็กยังไม่ควรได้รับการสัมผัสตั้งแต่แรกเกิด ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยกลิ่นที่ทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีนะครับ ซึ่งเมืองนอกเนี่ยมีวิจัยของ Burt's Bees นะครับ เราก็ทดลองใช้มา ซึ่งน้องมาร์ชก็มีพัฒนาการที่ดีสมวัยนะครับ เพราะเราวิเคราะห์ตลอดกับคุณหมอ
เคล็ดลับถ้าเป็นเรื่องของคู่ชีวิตมันก็จะต้องเป็นความเข้าใจเนาะด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบเยอะเราก็เป็นคนที่แบบน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็คือความพอดีที่แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วน้องมาร์ชเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเรา fulfill นะครับ ซึ่งนี่แหละครับเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ลูกเราครอบครัวเรานะครับ Burt's Bees แหละครับ
พี่มาแค่นี้ครับ